เคลียร์กราฟิกเองเนาะ
เรื่องเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรอะเรื่องมันเกี่ยวกับ
ทั้งหมดกี่กี่ปี
มึงขอกูเล่าขอกูให้เขาพูดอันนี้ก่อนได้ไหม
เรื่องอะครับผมผมเป็นนักธุรกิจแบบเด็กอยู่แล้วก็มาเจอนางเอกนี่แหละที่แบบเป็นแม่มีลูกติดมาแล้ว แล้วเราก็แบบเออเราก็แบบรู้สึกว่าแต่เราเป็นคนมีปมเรื่อง
พอออกทางรถไฟมามันก็กระชากเลย
ทางรถไฟนู่นเหรอ
อ่าทางรถไฟผมไล่ตามมาจะทันอยู่ที่มีลูกไง
เอาที่แต่หนูเอากระเป๋าตังค์ไว้นี่
นี่ก็มา
หายไปไหนนะครับอยู่นี่นะ
อยู่โอเค
แสดงว่าขาดตกที่พื้น
ขาดไอ้เหี้ยเหยียบรถเหยียบรถรู้
โอเคเอาเดี๋ยวใครจะถามเวนไอ้ช่วยอยู่ไหนช่วย
ไอ้ช่วยไปขอไอ้ทำไหมไอ้เนี่ยไอ้สาววัดเนี่ยเอา เอาบัตรประชาชนมา มีบัตรไหม คนของกลางโอเคแล้ว
เกม
เว้ย
มอไซค์มอไซค์อันก่อเหตุ
เสื้อตัวนี้
รองเท้ารองเท้า
เกง
รองเท้ารองเท้าดิรองเท้ารองเท้าเกงอยู่นี่
นี่บัตรประชาชน
โอเค
สนันบุตรบงใช่ป่ะ
เอาเดี๋ยวเริ่มถาม
เริ่มเลยเริ่มเลยถามเลยอ่ะ
ไอ้นี่อ่ะ
ก่อนแล้ว จบแล้ว
เอาไอ้กล้องในรายการตื่น
เริ่มเริ่มมาที่
หน้าวัดล่ะ
เริ่ม
ฮะ เอาง่ายๆเอาง่ายอยู่ที่
อ่ะ
เริ่มเลย
เริ่มนะ เราชื่ออะไร
จริง
ฮะสนามนามสกุลอะไร บุตรวงศ์นะตามบัตรประชาชนนี้นะใช่บัตรเราไหมนะสนามบุตรวงศ์นะ อ่าสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่สองนะ มีผู้เสียหายมาแจ้งความว่าถูกคนร้ายนะ กระชากสร้อยคอทองคำนะขณะที่กำลังซ้อนมอเตอร์ไซค์อยู่บนถนนเส้นทางสายเก้ากิโลศรีราชานะฝั่งขาเข้าศรีราชาเขตติดต่อแหลมฉบังเข้าศรีราชานะตำรวจตรวจที่เกิดเหตุนะ ก็พบลักษณะของคนร้ายที่ก่อเหตุนะเป็นชายนะ สวมเสื้อยืดสีเทาสีกิบลายเล็กน้อยนะแล้วก็มีปลอกแขนสีดำกางเกงสีดำใส่เท้าแตะใส่ถุงเท้าสีดำนะปรากฏตามภาพ
ใช่แล้วไหม
วงจรปิดนะตามวันเวลาที่เกิดเหตุนะตำรวจได้ไล่กล้องดู ยาวมาต่อเนื่องนะกระทั่งทราบว่าทิศทางหลบหนีของคนร้ายนะ มาตามเส้นทางที่ปรากฏนะ ที่ปรากฏนะตามเส้นทางนี้ เบื้องต้นนะให้ดูก่อนนี่ใช่ตัวเราไหม ใช่เราไหมๆใช่เราไหม
ดัง
รถเราเองไอ้รถคันนี้นะที่นี่นะการแต่งกายคือเรานะกระเป๋าสภาพ ตามนี้นะ คนในภาพนี้คือเรานะ อันนี้คือภาพคนร้ายที่ผู้เสียหายเขามาแจ้งว่าถูกกระชากสร้อยนะ
คนเดียวเลย ไอ้คนเดียวของเลย ไอ้เริ่มแรกเลยเริ่มจากที่